มาแล้ว ลอยตัว
<laughs> ไปเลย ตีน้ำไปเอาเรื่องคู่สระน้ำอยู่ชั้น2ของคอนโด
แม่
ของเราอยู่บ้านเราอยู่ชั้นบ้านเราอยู่ชั้นอะไรนะลูก บ้านเราอยู่ชั้นอะไรเนาะ
8
8ค่ะจะบ้านเราอยู่ชั้น8ค่ะ ตุนมาแล้ว เสียตุนมาแล้วเสียตุนตรงไหนเขาให้หยิบใช้ได้เหรอมันมีชื่อไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ทุกคนอยู่แล้ว
หรอไปหยิบมันสิเป็นถ้าไม่มีชื่อ ถ้าไม่มีเจ้าของอะได้อยู่เอาละลูกจะลื่นนะคะ บรรยากาศรอบๆ คุณ เบาๆครับคนข้างบนไม่ได้เล่นก็ไม่อยากจะเปียกนะ
ไม่เอาเสร็จแล้วเอาไปให้เหรอโอเคไหม
สระน้ำอยู่ชั้น2ของคอนโด
แม่
ของเราอยู่บ้านเราอยู่ชั้นบ้านเราอยู่ชั้นอะไรนะลูกเอาละลูกจะลื่นนะคะ บรรยากาศรอบๆ อากาศร้อนใช่ไหมลูกสบายยัง
สบาย
สบายแล้ว สบายแล้ว <laughs> เสียตุน สระน้ำอยู่ชั้น2ของคอนโด
แม่
ของเราอยู่บ้านเราอยู่ชั้นบ้านเราอยู่ชั้นอะไรนะลูกคุณครูสอนยังไงบ้างพี่ตุนเอามาใช้ดิไปที่โรงเรียนคุณครูสอนยังไงบ้าง นั่นแหละนั่นแหละพี่ตุนก็ฝึกไปเรื่อยๆลูก <laughs> น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า กันบ้านอยู่บ้าน101นู่นน่ะแม่จ๋าเอาไปบ้านแล้วเก็บ
อันนี้ก็ใช้ได้
ไม่ อากาศร้อนใช่ไหมลูกสบายยัง
สบาย
สบายแล้ว สบายแล้ว <laughs> เสียตุน เสียตุนห้ามวิดน้ำใส่หน้ากันนะครับ ไม่ไปลูก ขาผู้ใหญ่อ๋ออยากใช้โฟมไม่ของเราอยู่บ้านไม่หรอกไม่เอาไม่เอาหรอก อุ้ยเดี๋ยวเราเอาขาของเรามาไว้ส่วนตัวดีกว่าไม่เอาไม่เอา จะหาของเรามาส่วนตัว
ใช้อะไรลอยล่ะ
พี่ไปหยิบมาไปลูกไป
นี่พูดด้วยกัน
ของก็ของได้ไปเบาๆนะครับ
พี่ไปเป็นเพื่อน
น้องๆไปหยิบมาไปลูกไป
นี่พูดด้วยกัน
ของก็ของได้ไปเบาๆนะครับ
พี่ไปเป็นเพื่อน
น้องๆ น้องยิ้มสวยน้องยิ้มสวยค่ะ สู้สิคะ ชู2 นิ้วค่ะ เอานิ้วไปไหนนิ้วหายเหรอ อากาศร้อนใช่ไหมลูกสบายยัง
สบาย
สบายแล้ว สบายแล้ว เสียตุน ก็ฝึกเหมือนที่ครูสอนแหละ อ่ะหนูลองลูกหนูลองค่ะลองค่ะละคองค่ะ มีตัวเล็กด้วยน้องน้องจะไปน้องพี่ตุนรอช่วย
ไอ้นี่เล่น
อ่ะโชว์ บ้านอยู่บ้านร้อยเอ็ดนู่นน่ะแม่จ๋าเอาไปบ้านแล้วเก็บ
อะไรอันนี้ก็ใช้ได้
ไม่บ้านอยู่บ้านร้อยเอ็ดนู่นน่ะแม่จ๋าเอาไปบ้านแล้วเก็บ
อะไรอันนี้ก็ใช้ได้
ไม่เสียตุนห้ามวิดหน้าวิดน้ำใส่หน้ากันนะครับ
จ๋า
ไม่ไปลูก สาผู้ใหญ่ อ๋ออยากใช้โฟมไม่ของเราอยู่บ้านมา นิ้วอยู่ในนะ <laughs> พี่ตุลล่ะครับ มายิ้มยิ้มเยอะแยะพี่ตุล ก็ฝึกเหมือนที่ครูสอนแหละ อ่ะหนูลองลูกหนูลองค่ะลองค่ะละคองค่ะ มีตัวเล็กด้วยน้องน้องจะไปน้องพี่ตุลรอช่วยเดือนน้องจะลงนะ <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาเล่นกับพี่กับน้องค่ะ นะคะ น้อง <laughs> น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า
แต่ชอบน้ำนะเนี่ยเวลาอาบน้ำ
อ่ะพี่ตุนตีน้ำโชว์สิลูก อ่ะเทโชว์สิวันนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยน่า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  ใช่ต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวัง
อ่ะยิ้มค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 ่ะอ่ะยิ้มสิคะ บ้านอยู่บ้านร้อยเอ็ดนู่นน่ะแม่จ๋าเอาไปบ้านแล้วเก็บ
อะไรอันนี้ก็ใช้ได้
ไม่อยากให้น้องลงด้วยไหมคะน้อง น้องอยากให้น้องลงด้วย
ว่ายน้ำน่ารักน่ารักกว่านะ
คุณ เบาๆครับ คนข้างบน คนข้างบนไม่ได้เล่นก็ไม่อยากจะเปียกนะ
ไม่ต้องเสียแล้วเอาไปให้เหรอไอ้ใช่ไหม
บ้านอยู่บ้านร้อยเอ็ดนู่นน่ะแม่จ๋าเอาไปบ้านแล้วเก็บ
อะไรอันนี้ก็ใช้ได้
ไม่นะลูกจะลื่นนะคะ บรรยากาศรอบๆ ต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวัง
อ่ะยิ้มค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 ่ะอ่ะยิ้มสิคะ คุณ เบาๆครับ คนข้างบน คนข้างบนไม่ได้เล่นก็ไม่อยากจะเปียกนะ
ไม่ต้องเสียแล้วเอาไปให้เหรอไอ้ใช่ไหม
ต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวัง
อ่ะยิ้มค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 ่ะอ่ะยิ้มสิคะ บ้านเราอยู่ชั้นอะไรน้อง
แปด
8ค่ะจะบ้านเราอยู่ชั้น8ค่ะ ตุนมาแล้วเสียตุนมาแล้วเสียตุนต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวัง
อ่ะยิ้มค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 ่ะอ่ะยิ้มสิคะ น้องยิ้มสวย น้องยิ้มสวยค่ะ สู้สิคะ ชูสองนิ้วค่ะ เอานิ้วไปไหนนิ้วหายเหรอ
ไอชอบน้ำนะเนี่ยเวลาอาบน้ำ
อ่ะพี่ตุนตีน้ำโชว์สิลูก อ่ะเทโชว์สิวันนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยน่า คุณครูสอนยังไงบ้างพี่ตุนเอามาใช้ดิไปที่โรงเรียนคุณครูสอนยังไงบ้าง นั่นแหละนั่นแหละพี่ตุนก็ฝึกไปเรื่อยๆลูก ไปหยิบมาไปลูกไป
นี่ผมช่วยกัน
ของก็ของได้ไป
ไปเป็นเพื่อน
เบาๆนะครับ
พี่ไปเป็นเพื่อน
น้องๆนะลูกจะลื่นนะครับ บรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวมองไม่โดนให้หน่อยเผื่อไม่โดนโดนจับ
พี่ตุนไปโอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้พี่ตุนช้าๆ
เครื่องมาแล้ว ลอยตัว
ไปเลยตีน้ำไปเอาเรื่องกู น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า คุณครูสอนยังไงบ้างพี่ตุนเอามาใช้ดิไปที่โรงเรียนคุณครูสอนยังไงบ้าง นั่นแหละนั่นแหละพี่ตุนก็ฝึกไปเรื่อยๆลูก น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า คุณครูสอนยังไงบ้างพี่ตุนเอามาใช้ดิไปที่โรงเรียนคุณครูสอนยังไงบ้าง นั่นแหละนั่นแหละพี่ตุนก็ฝึกไปเรื่อยๆลูก ก็ฝึกเหมือนที่ครูสอนแหละ อ่ะหนูลองลูกหนูลองค่ะลองค่ะละคองค่ะมีตัวเล็กด้วยน้องน้องจะไปน้องพี่ตุนรอช่วย
ไอชอบน้ำนะเนี่ยเวลาอาบน้ำ
อ่ะพี่ตุนตีน้ำโชว์สิลูก อ่ะเทโชว์สิวันนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยน่า อากาศร้อนใช่ไหมลูกสบายยัง
สบาย
สบายแล้ว สบายแล้ว
อย่า
เสียตุน เสียตุนห้ามวิดหน้า วิดน้ำใส่หน้ากันนะครับ
จ๋า
ไม่ไปลูก สาผู้ใหญ่อ๋ออยากใช้โฟมไม่มาของเราอยู่บ้านมา
เดี๋ยวมองไม่โดนให้หน่อยเผื่อไม่โดนโดนจับ
พี่ตุนไปโอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้พี่ตุนช้าๆนะลูกจะลื่นนะครับ บรรยากาศรอบๆ บ้านเราอยู่ชั้นอะไรเนาะ
8
8ค่ะจะบ้านเราอยู่ชั้น8ค่ะ ตุนมาแล้วเสียตุนมาแล้วเสียตุน บ้านเราอยู่ชั้นอะไรเนาะ
8
8ค่ะจะบ้านเราอยู่ชั้น8ค่ะ ตุนมาแล้ว เสียตุนมาแล้วเสียตุน
ไอพี่เล่น
อ่ะโชว์ ต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมาน้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวังอ้ยู่
ยิ มค่ะยิ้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 มสิคะ นั่นนะลูกจะลื่นนะคะ บรรยากาศรอบๆอยากให้น้องลงด้วยไหมคะน้อง น้องอยากให้น้องลงด้วย
ว่ายน้ำน่ารักน่ารักก่อนนะ
ไม่ต้องลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแม่จ๋ากลัวน้องลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องระวังอ้ยู่
อ่ะยิ มค่ะยิ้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 มสิคะ เดือนน้องจะลงนะ <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาเล่นกับพี่กับน้องค่ะ นะคะ น้องเพิ่งจะ4 เดือนเองลูกน้องลงได้แค่เท้า ลงได้แค่เท้า ให้น้องด้วยนะ ตัวเล็ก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 